สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก็มาชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โอเคเราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยครับคอนซาโดเลซัปเปาโลครับเสมอทางด้านอาวิป้าฟุกุโอกะไป0-0 นาโกย่าแกมปัสนะครับเสมอทางด้านวิสเซลโกเบไป2-2 คาวาซากิฟรอนตาเล่ครับเอาชนะทางด้านชิมิสุเอสพัทไป1-0 เซโซโอซาก้าครับเอาชนะทางด้านโยโกฮาม่ามารินอสไป2-1เรามาดูในส่วนของผลฟุตบอลเคลีกกันบ้างนะครับเจจูยูไนเต็ดเสมอกับชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ไป2-2 สองนำ เอาชนะทางด้านอูซานฮุนไดไป2-1แดกู FC ครับพ่ายกับทางด้านชูวอนซัมซุงนะครับไป0-2 แกงวอน FC พ่ายกับทางด้าน FC โซไป1-4 ชูวอน FC พ่ายกับทางด้านกวางจู FC ไป1-3 และทางด้านโปฮังสตีลเลอร์ครับพ่ายกับทางด้านอินชอนยูไนเต็ดไป0-1มาดูในส่วนของไทยลีกกันบ้างนะครับ ราชบุรีมิตรผลครับพ่ายกับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป1-2 การท่าเรือเอาชนะทางด้านพีทีประจวบไป2-0 หนองบัวพิชยะนะครับเอาชนะทางด้านสุพรรณบุรี FC ไป2-1 และ BG ปทุมนะครับเอาชนะทางด้านของทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป1-0 มาดูในส่วนของไทยลีก 2 กันบ้างนะครับอยุธยายูไนเต็ดเอาชนะด้านราชประชาไป2-0 เชียงใหม่ FC พ่ายกับทางด้านชัยนาทฮอนบิลไป1-3 อุดรธานี FC ครับพ่ายกับทางด้านระยอง FC ไป0-2 และทางด้านลำพูนวอริเออร์นะครับเสมอกับทางด้านแพร่ยูไนเต็ดไป1-1 มาดูในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมัน ลีก2กันบ้างนะครับซังเปาลีเอาชนะด้านฮันซ่าลอสต็อกไป4-0 ยานเลดเกนส์บวกนะครับเอาชนะด้านฮันโนเวอร์ไป3-1 และทางด้านซานเฮาเซนนะครับเสมอทางด้านแวเดอร์เบเมนไป2-2 มาดูในส่วนของผลสกอตติชพรีเมียร์ชิพกันบ้างนะครับเซนต์เมียเล่นครับพ่ายกับทางด้านกลาสโกเรนเจอร์ไป1-2 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับบัลลี่ครับพ่ายกับทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป2-3 และทางด้าน นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับพ่ายกับทางด้านฟูแล่มไป0-4 มาดูในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนมีบิ๊กแมตช์เตะกันด้วยนะครับแบรนท์ฟอร์ดครับพ่ายกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ไป1-2 เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเอาชนะทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป1-0 และทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพ่ายกับทางด้านลิเวอร์พูลไป0-5 มาดูในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับโคโลนครับเสมอทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซนไป2-2 สตุ๊ตการ์ดครับเสมอกับทางด้านยูเนียนเบอร์ลินไป1-1 และโบคุมนะครับเอาชนะทางด้านไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตไป 0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกกันบ้างนะครับ ฟาติคารากุมนะครับเสมอทางด้านฮาเตสเปอร์ไป1-1 อันตายาสเปอร์นะครับพ่ายกับทางด้านอิสตันบูลบีบีนะครับไป1-2 ชีวัสเปอร์ครับเสมอทางด้านอานาน่าเดเลมิสเปอร์นะครับไป1-1 และทางด้านเฟเนบาเช่นะครับพ่ายกับทางด้านอัญญาสเปอร์ไป1-2 มาดูในส่วนของเซเรียบีอิตาลีกันบ้างนะครับปีซ่านะครับเสมอกับบอนเตโนเน่ไป1-1 เลจิน่าเอาชนะด้านปาม่าไป2-1 และทางด้านสเปานะครับเสมอทางด้านโคโมนะครับไป1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกนอร์เวย์ลิเทเลียนกันบ้างนะครับคริสเตียนซุนนะครับพ่ายกับทางด้านชาร์ปสป็อกไป1-3 โลเซนบอกครับเอาชนะทางด้านซานเดยอสไป4-1 สตอมกอสเซตนะครับเสมอโบโดกิมไป1-1 ทอมโซเอาชนะด้านเอ็มยอนดาเลนไป1-0 วาเลนกาครับเอาชนะด้านอัลเกซุนไป2-1 และทางด้านออสนะครับเสมอทางด้านบานไป3-3 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลออสเวนคานกันบ้างนะครับฮัมมาบี้ครับพ่ายกับขอประทานอภัยนะครับเอาชนะด้านออสเตอร์ซูนไป4-3 อัลส์บอกนะครับเอาชนะซิลิอุสไป3-0 มาบี้นะครับพ่ายกับทางด้าน IFK โกเทนเบิร์กไป1-3 AIK สต็อกโฮล์มนะครับเอาชนะด้านของนอร์ทโคปิงไป1-0 และทางด้านวาเบิร์กครับเสมอกับมันโมไป1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกากันบ้างนะครับบอนบี้ครับเอาชนะด้านโคเปนเฮเกนไป2-1 ซินเคบอกเสมอกับโอเดนเซ่ไป1-1 เลนดอสเอาชนะอารุสไป1-0 และมิเทแลนด์นะครับเอาชนะทางด้านซอนเดอร์ยีเคไป3-2 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลนอร์ทแลนด์เอเรดิวิซีกันบ้างนะครับทเวนเต้ครับพ่ายกับทางด้านของ NAC ไนมาเกนไป1-2 คัมบูพ่ายกับทางด้านเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไป2-3 วินเทจครับพ่ายกับทางด้านโกเฮดอีเกิลไป1-2 อาแจกอัมสเตอร์ดัมถล่ม PSV ไอโอเฟนไป5-0 และโคนิงเก้นนะครับเอาชนะเอแซอักมาไป2-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเซเรียอาของอิตาลีกันบ้างนะครับอาตาลันตาเสมอกับอูดิเนเซ่ไป1-1 ฟิออเรนติน่าเอาชนะทางด้านกายาลีไป3-0 เวโรนาครับเอาชนะด้านลาซิโอครับไป4-1 โรม่าเสมอกับนาโปลีไป0-0 และคู่บิ๊กแมตช์อินเตอร์มิลานเสมอกับยูเวนตุสไป1-1 มาดูในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับนีสเอาชนะด้านลียงไป3-2 ลองถล่มเอาชนะเมตไป4-1 ลอยองเสมอกับทางด้านบอกโดไป1-1 แลงครับพ่ายกับทางด้านทัวไป1-2 แลนครับเอาชนะด้านสตาร์บุกไป1-0 โมนาโกเอาชนะด้านมงเปริเย่ไป3-1 และโอลิมปิกมาร์เซย์ครับเสมอทางด้านเปเชนะครับไป0-0 มาดูในส่วนของเซกุนด้าลีกาของสเปนกันบ้างนะครับมิลันเดสพ่ายกับทางด้านอามาเรียไป1-4 อโมบีตานะครับพ่ายกับทางด้านเรียวโซซิดัดบีไป1-2 บอนเฟลาดิน่านะครับพ่ายกับทางด้านเรียวอันโอเบียโดไป1-2 บากอสนะครับ บูกอสนะครับขอประทานอภัยนะครับเอาชนะด้านของฮูเอสกาไป3-1 และลาพามัสนะครับเอาชนะด้านอันกอร์กอนไป3-0 มาดูในส่วนของลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับเซบีย่าครับถล่มเอาชนะเลเบนเต้ไป5-3 บาร์เซโลนาครับคู่บิ๊กแมตช์ครับพ่ายกับทางด้านเรอัลมาดริดไป1-2 เรอัลเบติสครับเอาชนะด้านราโยบาเยกาโนไป3-2 และแอตเลติโกมาดริดครับเสมอกันด้านเรอัลโซซิดัดไป2-2 สรุปตารางคะแนนของแต่ละลีกนะครับตามนี้เลยนะครับในส่วนของเจลีกครับอันดับ1ครับเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับนี่คืออันดับ1ถึง10อันนี้คืออันดับ1 11ถึงอันดับที่20นะครับ มาดูในส่วนของกันโชเซียอิตาลีครับอันดับ1เป็นนาโปลีนะครับตอนนี้ อันนี้คืออันดับ11ถึง20นะครับ มาดูในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสครับอันดับ1ยังเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงครับ โซนท้ายตารางนะครับ มาดูในส่วนของไทยลีกกันบ้างนะครับอันดับ1เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่นะครับตอนนี้ แข่งไปแล้ว9นัดนะครับ โซนท้ายตารางครับ มาดูในส่วนของลาลิกาสเปนครับอันดับ1เป็นเรอัลโซซิดัดครับแข่งไปแล้ว10นัด โซนท้ายตารางนะครับของลาลิกาสเปน และมาดูในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอันดับ1เป็นเชลซีครับเตะไปแล้ว9นัด โซนท้ายตารางนะครับ มาดูในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมันครับอันดับ1เป็นบาเยิร์นมิวนิกครับเตะไปแล้ว9นัด โซนท้ายตารางนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ